นี่มีคนถามมาด้วยว่าถ้าหกคนต้องไปติดป่าแล้วเลือกไปด้วยได้ไปด้วยได้คนเดียวจะเลือกใคร ถ้าต้องติดป่าคิดว่าใครจะช่วยชีวิตเราได้
คิดว่าอยู่กับใครแล้วน่าจะรอดที่สุด ให้ตอบทีละคนเลย
เออไปกับใคร
พี่ยาขำนำมาก่อนแล้ว หมายความว่าจะต้องมีคนที่ไม่ถูกเลือกอยู่ในนี้แน่นอน ถามน้องคอปเปอร์ก่อน น้องคอปเปอร์จินตนาการตามพี่นะ
อ่า
เข้าไปในป่า ป่าลึก
ใช่
แบบมะม่วง
อันตราย
ป่าหิมพานต์อย่างนี้เลยนะ แบบอันตรายมาก คอปเปอร์คิดว่าไปกับใครแล้วรอด
เหมือนกัน
หรือถ่วงเราน้อยที่สุด
เปอร์มองตาเปอร์
ใครจะไม่เป็นภาระเรา
มองตาเปอร์
เอาหกคนนี้
ผมว่าพี่หยางครับ
เออเออเออมีเหตุผลอ่ะว่าพี่หยางอะไร
ให้มองตาทำไม
พี่หยางเขาเป็นคนที่คิดแบบเทคนิคมากครับ คือมีประสบแบบมีเป็นกลไกการคิดสูงมาก
ขอโทษแล้วกันนะที่แบบไม่ค่อยมีอะไรให้คิด
เล่นเล่นตัวเองเลย
คืออยู่กับพี่หยางเนี่ยคิดว่ามีความรู้
ใช่เขาอาจจะแบบเออรู้วิธีการกรองน้ำที่ถูกต้องวิธีการต้นไม้ต้นไหนกินได้ต้นไหนกินไม่ได้อย่างนี้ไง
พี่หยางว่าไง
ใช่ไหมพี่หยาง
ติดปลาผมก็ตายเหมือนกัน
อย่างน้อยไม่น่าจะเก็บเห็ดพิษมาให้เรากิน
ใช่ไม่น่า
แต่พี่มีเรือนะครับ
มีใครมีเรือด้วยเหรอ
ไม่ไม่ล้อเล่นล้อเล่นครับ
อ๋อก็คืออยู่กับพี่หยางเนี่ยน่าจะรอด
น่าจะรอดครับผม
คอปเปอร์ไปกับพี่หยางละกัน
อ่าไปพี่หยาง
ได้พี่แกบล่ะ
อ่า
แกบคิดว่าน่าจะเป็น
เราได้โปรเจกต์ต้องเข้าไปในป่ากับคนหนึ่งคน
ครับ น่าจะเป็นพี่พี่เหยียครับ
ไปกับเยียเนี่ยนะ
ครับ
ตายหมู่นะเนี่ย
ทำทำไมหรอทำไมเราถึงอยากได้เยียเข้าไปในป่ากับเรา
พี่เหยียดูเป็นคนที่แบบพึ่งพาได้ครับ
จริงเหรอ
ครับ
เขาคิดว่าเขาสามารถช่วยอะไรเราในป่าได้
พี่ทำอะไรได้บ้าง
กูละภูมิใจครับ
คิดว่าเขาจะมีประโยชน์อะไรบ้างในป่าดงพงไพร
เขาดูเป็นคนลุยๆกล้าๆด้วยครับ จริง
คือถ้าสมมติเจอหนองน้ำข้างหน้าให้เยียลุยไปก่อนเลย
ๆ ใช่ครับ เดี๋ยวผมยืนรอ
อ่าเขาจะได้ตายก่อน
ผมยืนรอ
น้องรักพี่จริง
ถ้าเจอเห็ดหน้าตาแปลกๆ
พี่เหยียกินก่อน
โอเค
ดี
ๆ เบอร์หนึ่งน้องรัก
เออ number one ได้ไปเราพี่กับพี่เยีย
ครับ
โอเค พี่หยางล่ะ ในฐานะที่เราเป็นคนมีความรู้
ใช่
เราอะเอาตัวรอดได้อยู่แล้ว ใครที่ไปกับพี่หยางแล้วมันน่าจะไม่
เป็นภาระน้อย
เป็นภาระเราน้อยที่สุด
อืม
อย่าบอกไปคนเดียวดีกว่า จริง
ไม่ได้ส่งถ้าเป็นผมจะไปกับเยียเยีย
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่ใช่
เฮ้ย
เยียสองเสียงแล้วนะ
แต้มเพิ่มอีกหนึ่งสรุปใครแต้มเยอะโดนลงโทษอีก
ทำไมทำไมพี่หยางถึงเลือกพี่เยีย
เหมือนเห็นเยียเขาแบบเป็นคนแบบแบบดูไม่ซีเรียสมากแต่ว่าพอแบบจังหวะที่เขาจริงจังเขาจะแบบเป็นคนที่แบบ
อ๋อเหรอ
ใช่ก็จริงจังก็จริงจัง
ถ้าต้องตกปลาผูกเบ็ดอะไรนี้เยียทำได้
ใช่ผมคิดว่าถ้าเกิดอยู่ในจังหวะที่มันแบบอยู่ในจังหวะที่อย่างนั้นจริง ๆ ก็เขาน่าจะมีความคิดอะไรดีๆมาให้เรา
แต่ต้องไปถึงจังหวะนั้นก่อน
ใช่ใช่
แต่ถ้าไม่จังหวะนั้น
แกล้งบ้าไปเลย
ก็คือเออเยียเนี่ยดูน่าจะมีสติ
ไม่ไม่มีใครเลือกคนสู้กับหมีเลยอะ
เฮ้ยผมเปลี่ยนได้ไหมผมเปลี่ยนได้ไหม
สู้กับหมีมาก
เฮ้ยผมผมลืมผมลืมผมลืม
การล่าเลยอะครับ
อ่ะคุณปูนคุณปูนบ้างอ่ะ
ผมอะครับผม
อ่ะ
คือผมอะในป่ามันก็น่าจะมีหมีใช่ไหมครับ
ใช่ มันก็น่าจะมีทั้งหมี
เอ้ยผมจะเอานะคนนี้ผมจะผมจะพาคนนี้ไปกับผม
ผมว่าผมเลือกคุณแก๊ปดีกว่า
แล้วคุณเกริ่นมาทำไมตั้งแต่แรกเลย
เพราะว่าคุณแก๊ปจะมีหน้าหล่อๆไปสู้กับหมีได้
พอหมีวิ่งมาปุ๊บเจอแก๊ป
ใช่ครับ ก็คือ
ทนความหล่อไม่ไหว
ทนความหล่อไม่ไหววิ่งหนีเลยครับ
ก็เหมือนกล้องเมื่อกี้ไงครับผม
อ๋ออย่างนี้เลย พอสัตว์ร้ายเข้ามาเจอหน้าแก๊ปปุ๊บปุ๋ยทำอะไรไม่ลงอ่ะ
ครับ
ก็คือไม่ทำลายแก๊ปแต่
แต่ทำลายปูนแทน
สรุปยังไงคุณไม่ตาย
ผมวิ่งหนีไปก่อนไง
ให้ระหว่างจังหวะที่สัตว์ร้ายกำลัง stun กับความหล่อของแก๊ป
ใช่ครับ
เราก็จะวิ่งหนี
ใช่ครับ แล้วพอ stun เสร็จก็ แก๊ปโดนข่วน
เอ๊ะก็คือเอาแก๊ปไปเป็นตัวล่อ เอาความหล่อไปล่อสัตว์ร้ายในป่า
ครับ
แบบนี้อ่าแก๊ปเป็นยังไงบ้างเรารู้สึกยังไงที่น้องเลือกแบบนี้ให้
พี่พี่เลือกแบบนี้ให้
พี่เลือกแบบนี้
รู้สึกเป็นพี่เป็นพี่สุดที่รักของผมเลย
อ๋อ
ใช่
อ่าอ่า
เป็นเกลียดไหมเป็นเกลียดแบบเป็นเกลียดอะเกลียด
เกลียดมาก
โอเคครับ ไม่มีวันไหนที่ไม่โดนนะครับบอกเลย
อาเยียในฐานะที่เราอะได้ popular vote
อืม
ใครๆก็อยากเข้าป่ากับเรา แต่
ดูสวยอะ
ถ้าเราเลือกได้ เราจะขอเข้าป่ากับใคร
สำหรับผมใช่ไหม
ชาตินี้ไม่ได้ออกมาอีกแล้วให้อยู่กับคนนี้ไปเรื่อยๆ
จริงไหมเนี่ย
เออ
เฮ้ย
ผมอะผมว่าผมอะเอาตัวรอดได้ไปคนเดียวอะ
เฮ้ย
แล้วผมจะเอาคนที่ผมคิดว่า
เออ
ผมจะดูแลได้
เออ
ไปด้วย
ใคร
ไอ้ซื่อบื้อนี่เลย
ใครเคยซื้อ
ซื่อบื้อ
พัตเตอร์เหรอ
ผมคิดว่าเราจะชักนำเขาไปทาง เราดูแลเขาได้เราแบบว่าคนอื่นเขาจะอาจจะดื้ออาจจะไม่ฟังนี่อาจจะเป็นคนที่ฟังเราแบบว่าเอ้ยอันนี้อย่าทำนะ อย่าทำนะ
อ๋อ
อย่าทำนะ
ชี้นกเป็นนก
อย่าไปสู้กับหมีนะ
บอก
คุณจะบอกว่าเขาหูเบาเหรอ
บอกให้ไปขวาไปขวา
ใช่ครับ
อ๋อ
ก็เป็นเด็กห้าขวบเชื่อฟัง
อ๋อเป็นเด็กห้าขวบ
ตัวเท่าเข่าตัวเท่าเข่า
ตัวเท่าเข่าเป็นน้องพัตเตอร์ของพี่เยเยียพาเข้าไปในป่า
ตัวเล็กจังมาตัวห้าขวบตัวเท่าเข่า
อ๋อแต่ก็คือเลือกพัตเตอร์ไปเพราะว่าเขาดูน่าจะเชื่อฟังเราไม่เถียงเราแบบ
ใช่ครับ เป็นคนที่แบบซื่อบื้อ
ซื่อบื้อด้วย
ไม่ต้องเน้นมาก
เหมือนจะดีนะ
มันจะดีป่ะ
ไม่เป็นซื่อบื้อแบบเอ็นดูไง
เอ็นดู
ไอ้เต้าซื่อบื้อ
ไอ้เต้าซื่อบื้อ
ชมแหละชมแหละ
เหมือนจะดีนะพี่
เออชม
ไหนลองชมเขาหน่อยสิว่าไอ้เต้าซื่อบื้อ
ไอ้เต้าซื่อบื้อไอ้เต้าซื่อบื้อ
ผมมีถังอ้วกไหมครับ ผมขออนุญาตอ้วกตรงนี้ได้ไหมครับ
คุณอยู่ก่อน
โอเคครับ
มาพัตเตอร์
อ่า
ในฐานะที่เราอะไปล้มหมีมาแล้ว
ไม่มีใครเลือกด้วย
แต่ไม่มีใครยอมเลือกเรา
แต่แต่ มี
ไม่มีใครเห็น
มีคนนี้ใช่
เพราะว่าเรามันเราล้มไม่สำเร็จไงเรามีแผลไงพัตเตอร์ เราดังนั้น
อ๋อคือผมหล่อให้พอไม่สามารถ stun หมีได้ใช่ไหม
ใช่
แล้วเราก็
แย่ว่ะมันเป็นแต่เรื่องแย่ๆแล้วเนี่ย
เราต้องเลือกแล้วว่าใคร
ผมผมแย่กว่าคุณเนี่ยครับ
เราจะเอาไปช่วยล้มหมีในป่า
ล้มหมีแล้วฮะ
ใช่ ที่แบบเราว่าเข้าไปกับคนเนี้ยจะช่วยเราในการล้มหมีได้
ล้มหมีได้ด้วย
ครับ
ตันเลย อันนี้อันนี้สรุปนี่คือโดนโดนหมีตันแต่สุดท้ายก็โดนฆ่าใช่ไหมฮะ
ใช่โดนโดนตะปบอยู่ดี
ใช่เพราะว่าปูนเอามาเป็นตัวล่อ
โอ้โหดีมากครับดีมากสุดยอดทำดีแล้วนะ
โอเคครับ
ก็คือถ้าเกิดสมมติผมต้องเลือกว่าแบบอยู่ในป่าใช่ไหมครับ คือ ผมผมนั้นผมก็คงเลือกเหยียบเพราะว่าแบบ
ทำไมเลือกทำไมผม popular vote อ่ะ
เยียสามเลยนะ
ไม่คือคือเยียเนี่ยดูดูเป็นอย่างนี้ใช่ครับแต่ว่าเวลาทำงานเนี่ยเขาจริงจังมากซึ่งผมก็เคยบอกเขาไปแล้วรอบนึงเหมือนกันใช่ คือแบบเป็นคนจริงจังแบบว่าโฟกัสกับงานอะไรเงี้ย
ที่บอกว่าดูเป็นอย่างนี้นี่ดูเป็นยังไงนะ
กวนประสาทครับ
จะดีนะ แต่ก็ไม่ได้ดีเลย
ไม่ไม่แต่แบบเป็นคนจริงจังใช่เป็นเป็นคนจริงจังเลยครับ
เข้าไปในป่า
คิดเยอะคนคิดเยอะ
มีความ
คิดเยอะเกิดเจอหน้าหน้าน้ำใช่ป่ะคอปเปอร์มันก็สามารถว่ายน้ำ
ใช่คอปเปอร์ surf ได้
ไม่มีใครเลือกผมเลย
ไม่มีใครเลือกคอปเปอร์
ไม่มีใครเลือกเด็กเลยเหรอครับเด็กเด็กคืออนาคตของชาติ
โอ้
เออ
โอเคน้องรัก
คอปเปอร์ไปเจอน้ำก็ยังพาพี่ข้ามน้ำได้
พี่ผม surf พี่ข้ามน้ำได้นะ
โอเคพี่แบกไปหกคนเลยน้องรัก
คือ
แต่ของปูนไม่มีใครเลือกแต่พี่เข้าใจ
ทำไม
ทำไมฮะทำไม
มันยังหาประโยชน์ไม่ได้
แป๊บนึงนะปูน
ปูนอย่าร้องพี่อย่าร้องปูนไม่ร้องเลยเช็ดเชมตายเพื่อนหน่อยเชมตายเพื่อนหน่อย
เนี่ยมีแฟนคลับคอมเมนต์เลยว่าทำไมปูนไปรายการไหนก็โดนแกล้ง
หรอ
ไม่เพราะว่าปูนปูนมีแต่คนรักจะเป็นคนน่ารัก
เป็นคนน่ารัก
แกล้ง
นายดู
เน้นดู
แต่ว่าเดียเป็น popular vote แสดงว่าหลังจากเนี้ยถ้าเห็นเดียหายไปอ่ะ
ก็คือไปเข้า
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เออให้ไปตามหากันได้